สวัสดีครับวันนี้แมงกีนูนจะพามา ชมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ที่วัดไร่ตะพุฒนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพิเศษที่พระอาจารย์ท่านจะทำพิธีให้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพิธีกัน เลยนะครับ ก็เริ่มแรกก็จะมีการ สวดสะเดาะเคราะห์ประจำวันให้แต่ละวันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เลยนะครับ พระอาจารย์ท่านก็จะสวดให้ ทุกวัน ใครที่เกิดวันไหนก็พนมมือรับ พรสะเดาะเคราะห์จากท่านพระอาจารย์พอเสร็จ จากการสะเดาะเคราะห์ประจำวันแล้วก็จะมีการจุดธูป ไปบูชาพระประจำวันของตัวเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของพิธีนะครับจะมีพระประจำวันแต่ละวันอยู่นะครับใครเกิดวันไหน ก็ไปจุดธูปขอพรจาก พระประจำวันของตัวเอง ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ชมกัน ไปก่อนนะครับพิธีการจุดธูปบูชาพระประจำวัน หลังจากเสร็จพิธีตรงส่วนนั้นก็จะมา เป็นการ อาบน้ำมนต์นะครับตอน นี้ก็ จะมานั่ง เป็นแถวพนมมือ พร้อมทั้งขันน้ำมนต์ของตัวเองวางไว้ข้างหลัง พระอาจารย์ท่านก็จะเดิน เอาน้ำมนต์ของแต่ละท่าน ลด อาบให้ทุกคนเลยนะครับ ของใครของมันพระอาจารย์ท่านก็จะสวดไปด้วย เดี๋ยวเรามาชมพิธีการอาบน้ำมนต์ไปจนจบ พิธีเลยนะครับแมงกีนูนก็จะ หยุดคำบรรยายไว้ตรงนี้ก่อนนะครับให้พี่ๆ FC ทุกท่าน ชมบรรยากาศการอาบน้ำมนต์ในครั้งนี้ไปจน เสร็จพิธีเลยนะครับ หลังจากเสร็จพิธีการอาบน้ำมนต์แล้ว ก็มาอีกมุมนึงนะครับ อีกฝั่งนึงก็จะมีการแจกพระแล้วก็ผูกแขนให้กับผู้ที่ได้รับการอาบน้ำมนต์นะครับ ก็เป็นการเจิมหน้าด้วย ก็ท่านอาจารย์จะทำให้อย่างดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็พาทุกท่านมาชมพิธีต่างๆในวัดไร่ตาพุฒกันจนจบเสร็จพิธีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ